สวัสดีเพื่อนๆช่องหม่ำโมเดลนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่วงนะครับ เพื่อนๆซื้อไปแล้วก็ส่งกลับมาแต่งเพิ่มนะครับ แต่งเป็นบังฝุ่นลากพื้นแล้วก็ ติดนี่ครับบังโคลนลูกพ่วง ทั้งหมดมีหกชิ้นนะครับ ด้านหลังสองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยสี่ชิ้น มันจะมีด้านบนแล้วก็จุดนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ติดนะครับ ติดกระบอกไฮดรอลิกยกแบบนี้ครับ ถ้าใครจะซื้อไปติดก็ ดูลิงก์สินค้าที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ นี่คือวิธีการติดครับ ใช้กาวร้อนติดตรงตำแหน่งประมาณนั้นนะครับ นี่มองเห็นไหมครับ นี่คือตำแหน่งที่ติดนะครับ แล้วก็ด้านล่างใช้เป็นพลาสวูดนะครับ ติดกับคัสซีรองก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แผ่นแผ่นนี้ใต้นิ้วผมเนี่ยคือแผ่นพลาสวูดนะครับ อันนี้คือทำสีดำนะครับใช้กาวร้อนแปะ เดี๋ยวอนาคตจะมา สาธิตวิธีทำแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อนว่าติดแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เอาพลาสวูดติดกับคัสซีก่อนนะครับ แล้วก็เอากระบอกยกติดกับดัมหลังจากนั้นค่อยเอาฐานของกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ติดที่พลาสวูดนะครับ ของตัวแม่ก็เช่นกันครับ ตัวแม่ก็หลักการเดียวกันนะครับ แต่ว่าตำแหน่งยึดที่กระบะเนี่ยคนละจุดนะครับ ดูดีๆครับ ด้านล่างก็หลักการเดียวกันครับ ใช้พลาสวูดเห็นไหมครับ นี่คือพลาสวูดที่ยังไม่ได้ทำสีครับ เห็นชัดๆเลย มันก็จะได้แบบนี้ครับ เวลายก แต่ว่าอย่าเล่นรุนแรงนะครับ เพราะว่ากระบอกไฮดรอลิกมันเป็นพลาสติก สาม ดี พิมพ์ มันอาจจะแตกหักได้นะครับผม โอเค นี่ก็สั้นๆนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางครับ ตรงฝุ่นลากพื้นครับเขาขอมา ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องหม่ำโมเดลอาจจะไม่ค่อยได้รีวิวคลิปนะครับ ช่วงนี้ บ๊ายบาย